EP ที่ 4 นี้ฟ้าจะพาไปดูวิธีการหาแนวรับแนวต้านนะคะ ขั้นแรกให้ปรับกราฟเป็น line chart ให้ลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วสมมติว่ากราฟอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ให้เรามองไปทางซ้ายมือโดยไล่จากล่าสุดไปเรื่อยๆ ย้อนกลับไปในอดีตนะคะ แบบนี้ ลืมบอกว่าปรับกราฟเป็น time frame day ด้วยนะ มาที่ขั้นแรกให้เราหาหัวแหลมๆของกราฟลักษณะแบบนี้ค่ะ ก็อันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ วาดกราฟขึ้นมาก็ตรงนี้ที่วงไว้สีน้ำเงินนี้นะคะ ก็คือเรียกว่าหัวแหลมๆ ก็ให้เราเอาเส้นแนวรับหรือแนวต้านที่เราจะตีค่ะ ไปวางไว้ได้เลย แล้วก็ตรงสีแดงที่วงไว้ก็คือนับว่าเป็นตูดแหลมๆนะคะ แบบนี้ มาลองตีกันในกราฟจริงดูนะคะ ขั้นแรกเริ่มจากล่าสุด ขั้นที่ 2 เริ่มจากหัวแหลมหรือตูดแหลมนะคะ วางจึ๊บลงไป อันนี้คือหัวแหลมล่าสุดนะคะ ใน time frame day แบบนี้ วางเส้นที่ 2 ลงไปแบบนี้ค่ะก็คือหัวตรงนี้นะคะ ที่ฟ้า mark ไว้แดงๆให้ดูเส้นที่ 3 นะคะ ก็คือหัวตรงนี้ ทีนี้ลองดูเส้นถัดมานะคะก็วางลงไปจึ๊บ ก็จะเห็นว่าเพราะว่ามันมีตูดอยู่นะคะ ตรงเดี๋ยวฟ้าจะ mark ให้ดูแบบนี้ค่ะ ตรงนี้เลย แล้วก็ถัดมาเส้นถัดมาตรงนี้ก็จะเห็นว่าเนี่ยค่ะ มันมีกระยึกกระยึกเป็นหัวเป็นตูดอยู่แถวๆนี้นะคะ ตรงบริเวณนี้มีอยู่ 3 อันก็คือมันเป็นมีนัยยะนะคะ เพราะว่ามันมีทั้งหัวทั้งตูดรวมๆกันอยู่ที่เดียวกันเลยอะค่ะ แล้วลองขยับย้อนดูไปทางซ้ายมือนะคะ ขยับไปเนี่ยเราจะเห็นว่าไอ้เส้นที่เราวางไว้อะมันจะไปสอดคล้องกับตรงแนวทางซ้ายมือด้วยเห็นไหมคะ ตรงแนวตูดแหลม ตรงเส้นอะไรต่างๆ ที่มันมาสัมผัสอะค่ะที่เราวางไว้แบบนี้ ทั้งๆที่เราดูแค่กราฟตรงนี้นะคะ ตอนวาง ทีนี้มาดูกันค่ะอันนี้ก็เป็นอีกเส้นหนึ่งที่เห็นว่าหัวแหลมเปี้ยวเลยตรงนั้นนะคะ ตรงที่ยอด 2048 ที่ฟ้าไปวางไว้อะค่ะ แบบแรกที่จบไปคือเราต้องหาอันที่เป็นหัวแหลมหรือตูดแหลมถูกไหมคะ ทีนี้พอแบบที่ 2 ถัดมาหาตรงที่มันมีการทดสอบถี่ๆแบบในตัวอย่างนี้ค่ะ ถ้ากราฟมันเป็นลักษณะอย่างนี้ แล้วมีการมา test ถี่ๆก็คือ 2 ครั้งขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าถี่ละ อาจจะเห็นว่าตรงที่ฟ้าวงสีน้ำเงินไว้อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือถ้าเราเห็นกราฟลักษณะเงี้ยก็เอาเส้นไปวางไว้ได้ ก็ถือว่าเป็นแนวรับแนวต้านอีกแบบหนึ่งเช่นกัน ทีนี้วงด้านล่างเห็นไหมคะ ตรงสีแดงอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็จะเป็นแนวรับถูกไหมคะ ก็คือเราก็ตีเส้นไปเลยแบบนี้ค่ะ ทีนี้มาดูในกราฟจริงนะคะว่าไอ้ถี่ๆที่บอกเมื่อกี้มันคือแบบไหนค่ะ มันก็คือแบบตรงนี้นั่นเอง เห็นไหมคะว่ามีการมา test เนี่ยตรงเนี้ยหลายรอบก็คือมาทดสอบหลายรอบอ่ะเส้นที่ 2 ก็คือตรงนี้นะคะ ที่มันมาทดสอบหลายรอบ ที่มันจะเป็นยึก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 อย่างเงี้ยค่ะ คือที่ปรับให้เป็น line chart อะเพราะว่ามันจะได้ดูง่ายเห็นไหมคะ มันจะไม่มีไส้มารบกวนจิตใจเราตรงนี้ที่ชี้ให้ดูเห็นไหมคะว่ามันสัมพันธ์กันหมดเลยทุกแนวที่ตีออกมา เดี๋ยวเราลองมาปรับดูแบบว่าไอ้ที่เป็นกราฟแท่งเทียนกันดูนะคะ ว่าหน้าตาเวลาเราตีเสร็จแล้วมันจะออกมาเป็นแบบไหนค่ะ ทีนี้มันออกมาได้เป็นกราฟแท่งเทียนมันก็จะดูเป็นแบบนี้ค่ะ แนวรับแนวต้านของเราที่เราได้ หลักๆก็คือให้เรารอที่แนวนะคะ พอเราตีใน time frame Day เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราปรับมาที่ time frame H4 เพื่อดูว่ามันมีตรงไหนที่เราจะต้องปรับหรือขยับเส้นอีกไหมค่ะ เพราะว่าเวลาเราเทรดจริงเนี่ยปกติแล้วอ่ะเราจะเทรดโดยเข้าเทรดโดยใช้แท่งเทียนใน time frame H1 หรือว่า H2 เพราะว่าเราจะเทรดเป็นวันๆไปถูกไหมคะ ไม่ได้เทรด time frame ใหญ่ขนาดนั้น แต่เราเอา time frame day มาตีแนวรับแนวต้านเนี่ยเพื่อที่จะให้รู้ว่าตรงแนวนั้นอ่ะมันแข็งแรง แล้วก็เราเอา H4 เนี่ยมาเสริมอีกทีนึง แต่ว่าอย่างกราฟเนี้ยมันไม่มีอะไรต้องขยับมากนะคะพอปรับมาดูเป็นลายชาร์ตก็จะเห็นว่าเนี่ยมันก็เป็นตรงกับแนวแหลมๆของ H4 เหมือนกัน ก็ไม่ต้องขยับอะไรเยอะค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาลองเทรดกันดูว่า มันจะใช้ได้จริงๆไหม หรือว่าเวลาไปเทรดแล้วเนี่ยเราใช้ยังไง แล้วเวลาเรารอเทรดเนี่ย คือบางทีมันไม่ต้องแบบให้กราฟมาถึงแนวแบบเป๊ะๆ คือถ้ามันอยู่หวิดๆแนว หรือใกล้เคียงกับแนวเนี่ย ก็ถือว่าตรงนั้นก็คือเป็นบริเวณที่โอเคนะคะ เพราะว่าสุดท้ายเวลาเข้าเทรดเนี่ย ฟ้าใช้แท่งเทียนในการดูใช้ Dow Theory ใน Time Frame ย่อยก็คือ H1 H2 H4 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาช่วยในการตัดสินใจเข้าเทรดอีกทีนึงอยู่แล้ว หรือว่าเอา chart pattern เข้ามาช่วย คือแนวรับแนวต้านเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเราตีไว้เพื่อให้เรารู้ว่าราคาตรงไหนบริเวณไหนหรือแถวไหน คร่าวๆที่เรากำลังรอให้มันมาถึง คือมันไม่จะต้องแบบต้องชนเป๊ะจะต้อง 2,000 เป๊ะ 1,729 เป๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันไม่ต้องเป๊ะขนาดนั้น เพราะการเทรดส่วนใหญ่มันก็คือการคาดคะเน มันก็คือการเรียกว่ามันคือความน่าจะเป็นอยู่แล้วนะคะ มันไม่ต้องแบบเป๊ะ 100%เรากะกะเอาได้ไม่เป็นไร แต่สุดท้ายแล้วเรามีตัวช่วย เรามีสิ่งที่เอามาเสริม support เหตุผล มาเสริมให้ในการที่ทำให้เราเข้าเทรดได้แม่นยำมากขึ้น และเราทำตามแผนนะมันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ อย่างตัวอย่างอันนี้นะคะ คือกราฟมันย่อมาถึงใกล้แนวรับถูกไหมคะ แล้ว time frame H2 อ่ะมันปิด bullish engulf แล้วก็ฟ้าจะวาง stop loss ที่ปลายไส้เข้าตรงนี้นะคะ แล้วก็ TP เนี่ยจะอยู่ข้างบนตรงนี้ก็คือ high เดิม แบบนี้ค่ะ แล้วเรามารอดูว่ากราฟเนี่ยมันจะไปถึงไหม ลองกดให้กราฟมัน play ดูนะคะ เดี๋ยวองค์ประกอบอื่นๆ ฟ้าจะสอนใน EP ถัดๆไปนะคะว่าทำไมเราถึงตัดสินใจเข้าเทรดตรงนี้ วาง stop loss แบบนี้ TP ตรงนี้ค่ะ ทีนี้ก็รอดูอันนี้ฟ้ากดให้กราฟมันเล่นไปนะคะ ก็เวลาเราเข้าแล้วเนี่ย เวลาเราเข้าก็ใส่ออเดอร์ไว้วาง stop loss แล้วก็รอให้กราฟมันถึง TP แล้วเราก็ค่อยปิด ไม่ต้องไปยุกยิก ไม่ต้องไปทำอะไรเยอะแยะนะคะ แนวรับแนวต้านก็หาง่ายๆแค่นี้เลยค่ะ คือ 1. ปรับกราฟเป็นลายชาร์ตโดยใช้ time frame day นะคะ แล้วก็เราก็หาที่มันหัวแหลมๆตูดแหลมๆ แบบแรกก็คือหัวแหลมตูดแหลม แล้วเราก็เอาเส้นไปวางไว้ ส่วนแบบที่2เนี่ยเราก็ดูว่าตรงไหนที่มันมีการมา retest TT ใช้ time frame day เหมือนเดิมนะคะ เราก็เอาไปวางไว้ แล้วหลังจากนั้นขั้นตอนถัดมาเราก็ปรับไปใน time frame H4 เพื่อดูว่าไอ้ตรงแหลมๆตรงไหนของ time frame day ที่เราวางเส้นไว้ที่แรกอะค่ะ ว่ามันตรงกันไหมหรือว่ามันต้องมีขยับอะไรนิดหน่อยหรือเปล่าอ่ะก็ขยับได้ และถ้าแนวตรงไหนที่ day กับ H4 มันตรงกันนะคะ ตรงนั้นก็คือจะเป็นแนวที่แบบแข็งแรงมากอ่ะแต่ว่าในการตัดสินใจเข้าเทรดแต่ละออเดอร์เนี่ยมันก็จะต้องขึ้นอยู่ในหลายปัจจัย เพราะแนวรับแนวต้านที่ฟ้าใช้ระบบที่ฟ้าใช้เนี่ยคือฟ้าไม่ได้เอามาเป็นแบบว่าตั้ง pending order ไว้นะคะ ไม่ใช่ว่าพอวางแนวเสร็จปุ๊บ ตั้ง pending เลยแล้วก็ รอให้ราคาลงมาก็แหกนะคะ ถ้าทำแบบนั้น คือราคาที่ตีไว้เนี่ยมันเป็นโซนที่เราสนใจ เป็นบริเวณที่เราสนใจ ให้เราเล็งไว้ เราตั้ง alert ไว้ก็ได้ใน trading view แล้วพอราคามันลงมาตรงนั้นเนี่ย สมมุติว่าเราดูแล้วว่าเทรนด์วันนี้มันเป็น buy ถูกปะคะ มันเป็นขาขึ้นเราจะเล่นย่อ buy เราก็รอตั้ง alert ไว้ รอมันย่อมา แล้วพอมันถึงเนี่ยเราก็ค่อยเข้าไปดู เพื่อดูว่ามันมีแท่งเทียนที่มันเป็น PA ไหม หรือว่าดาวมันมีdown break ไหม หรือว่ายังไงนะคะรอดูว่าหรือมันทำ chart pattern ไหมอะไรแบบนี้ค่ะ มันจะกลับตัวหรือยัง ก็คือไม่ใช่ให้เราไปเข้าปุ๊บตั้งปั๊บตั้ง stop loss อย่างนั้นนะมันส่วนใหญ่มันก็จะโดนนะคะ เพราะว่าบอกเลยว่ามันไม่มีแนวไหนที่แม่นจริงๆ 100%หรอกไม่ว่าจะใช้ระบบไหนก็แล้วแต่ เพราะแนวมันก็คือการที่เราแค่แบบมันเป็นแนวอะค่ะ แนวรับแนวต้าน demand supply อะไรพวกนี้มันก็คือเป็นแค่แนวเป็นแค่โซน แล้วเราก็ต้องเอาปัจจัยอื่นมา confirm เพื่อให้อัตราการชนะหรือ win rate ของเราอะค่ะ มันสูงขึ้นให้มันแม่นยำขึ้นนั่นเองค่ะ ถ้าใครดูแล้วยังสงสัยหรือว่ายังงงตรงไหนในการหาแนวรับแนวต้านก็คอมเมนต์สอบถามได้นะคะ เดี๋ยวฟ้าจะมาตอบให้ค่ะ